สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทางเพจ YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาค่ะ วันนี้พี่กันมีสาระความรู้มาฝากประจำเที่ยงครึ่งนะคะ อยู่กับพี่กัลนมแม่ค่ะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วกล่าวทักทาย กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่กันได้เลยค่ะ วันนี้ก็มีสาระความรู้มาฝากค่ะ ในเรื่องของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ว่าดูยังไงว่าลูกเราจะเป็นไหม เราต้องป้องกันยังไงอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะสำหรับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะคะ การติดต่อค่ะ การติดต่อนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเชื้อเชื้อไวรัสเนี่ยจะอยู่ในเสมหะ น้ำมูก น้ำลายนะคะ ของผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ได้ผู้ที่เป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ สายพันธุ์ A นี้นะคะ แล้วจะแพร่ไปยังคนอื่นด้วยวิธีการไหน ไอจามรดกันโดยตรงอ่าหายใจเอาฝอยละอองเข้าไปนะคะ ในระยะที่อยู่ใกล้กับผู้ติดเชื้อเนี่ยหนึ่งเมตรอืมบางรายก็จะได้รับเชื้อผ่านทางมือนะคะ หรือสิ่งของที่ปนเปื้อนเชื้อโรคนะคะ เช่นแก้วน้ำที่จับประตู ลูกบิดประตู โทรศัพท์ ผ้าเช็ดมือนะคะ อย่างในห้องเด็กเด็กลูกลูกพี่กันนะคะ เขาจะมาเล่าว่าคนนู้นยืมยางลบ คนนู้นยืมสีอะไรอย่างเงี้ย คือเด็กมันมีโอกาสอยู่แล้วที่ต้องใช้ของร่วมกัน ถึงแม้ว่าจะมีของส่วนตัวนะ เขาก็จะไปหยิบร่วมกัน ก็เลยกลายเป็นว่า โอ้โห ติดกันเยอะเลยนะคะ ทีนี้พอหยิบของหรือใช้ของร่วมกันเนี่ย มือเนี่ยมันก็ไปจับ จับเสร็จแล้วมันเข้าทางปากค่ะเชื้อพวกนี้ก็คือมันจะเข้าทางปากตาจมูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแคะแคะขี้มูกขยี้ตานะคะ หยิบของเข้าปาก แล้วเด็กนะ บอกเลยถ้าไปโรงเรียนเนี่ย มีโอกาสสูงต่อให้ใส่แมสก็ตามนะคะ นี่คือการติดต่อนะอ่าระยะแพร่เชื้ออ่าระยะแพร่เชื้อคือได้รับเชื้อแล้วกี่วันถึงถึงเป็น แล้วจะติดแล้วจะแพร่เชื้อได้อีกกี่วันนะคะอ่าเริ่มแพร่เชื้อได้นะคะ เริ่มแพร่เชื้อหมายความว่าคนที่ได้รับเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A มา จะสามารถแพร่เชื้อได้ก่อนหนึ่งวันก่อนมีอาการค่ะ สมมติว่าลูกพี่กัลป่วยป่วยวันนี้ เมื่อวานเขาแพร่เชื้อได้แล้วค่ะอืมนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะไม่รู้อาจจะไม่รู้เลยว่าเด็กคนไหนเนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นึกออกไหมอ่าเพื่อนลูก A ก็ไม่มีโอกาสรู้ว่าลูกพี่กันจะเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นก็ต้องสอนสุขนิสัยที่ดีในการป้องกันเชื้อโรคเนี่ยไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่เราจะไปหลีกเลี่ยงเจอคนที่เป็นบางทีมันมันรู้ยากนะคะอ่าและช่วงสามวันแรกจะแพร่เชื้อได้มากที่สุด อืมอ่าใครช่วงเป็นไข้พีคๆก็ค่ะ แพร่เชื้อได้มากที่สุด ระยะแพร่เชื้อไม่เกินเจ็ดวันค่ะ อืมเจ็ดวันนะคะ หลังหลังจากได้รับเชื้อนะคะ อาการล่ะคะพี่กันอาการเป็นยังไงนะคะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A อาการเป็นยังไง โดยส่วนใหญ่แล้วจะคล้ายไข้หวัดใหญ่ธรรมดาแหละ แต่มันจะมีอาการดังนี้นะคะอ่า ไข้ขึ้นสูงค่ะ ประมาณ สามสิบแปด องศาขึ้นไปหรือมากกว่านั้น หรือมากกว่า สามสิบแปด องศา อย่างลูกพี่แกน สามสิบแปดจุดเก้า เพื่อนลูก สามสิบเก้าจุดห้า อย่างเงี้ยค่ะ ที่คุยกันในไลน์กลุ่มนะคะ คือไข้สูงมาก คือไข้ไม่ธรรมดาค่ะ จริงไข้แบบสูง หน้าร้อนเผาหัวร้อนเผาแบบนั้นเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็วัดไข้ดูจะเกิน สามสิบแปด องศานะคะ เด็กจะบ่นปวดศีรษะ ในเด็กที่สื่อสารได้ เขาจะปวดศีรษะ เขาจะบอกว่าปวดหัวเมื่อยเพลียนะคะ เพลียมากจนแบบว่าลูกพี่กันน่ะหลับคาโต๊ะ หลับคาโต๊ะโดยงง โดยลูกบอกว่าน็อกไปตอนไหนไม่รู้ คือลูกบอกว่าแบบมันง่วงจนหนูต้องหลับไปคาบสุดท้าย แล้วครูก็โทรตามพี่กันให้ไปรับนะคะ อย่างนั้นเลย คือเขาไม่ธรรมดาไม่เคยหลับในห้องเรียนนะคะ แต่ว่าวันนั้นเขาหลับนะคะ แล้วก็มีระบบทางเดินหายใจที่มีอาจมีความปกติ ระบบทางเดินหายใจก็น้ำมูกไหล ไอ เจ็บคอนะคะ บางคนไอมากๆเลยนะคะ ที่เจอเนี่ยในห้องลูกพี่เนี่ยไอมากนะคะ ไอมากนะคะ มีอาการทางระบบทางเดินอาหารค่ะ คลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหารท้องเสีย หลายท่านก็อาเจียนหลายรอบ อาเจียนพุ่งเยอะเลยนะคะ กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ต้องแอดมิดนะคะ อาการทั่วไปก็จะประมาณนี้ ซึ่งไม่รุนแรงนะคะ หายป่วยได้โดยไม่ต้องนอนโรงพยาบาล อย่างลูกพี่ไม่ได้แอดมิดนะคะ แต่เพื่อนบางคนส่วนหนึ่งด้วยแอดมิดนะคะ อาการจะหายภายใน ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ ยกเว้นว่าในรายที่มีอาการปอดอักเสบรุนแรงนะคะ หายใจเร็ว เหนื่อยหอบ หายใจลำบากเนี่ย กลุ่มนี้อาจมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ อืม นี่คืออาการนะคะ ทีนี้การรักษาถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ ทำไมเราต้องไปรู้ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เนาะ เพราะมันมียาต้านไวรัสที่คุณหมอจะจ่ายให้นะคะ โอเซลทามิเวียนะคะ คือเป็นยาต้านไวรัสนะคะ ซึ่งฟังดีๆ ทำไมเราต้องไปตรวจให้เจอว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า เพราะว่าหากได้รับยาภายในสองวันหลังจากเริ่มป่วย จะให้ผลการรักษาที่ดี อืม นะคะ อันนี้นะคะ ก็คือถ้าตรวจเจอเป็นไข้หวัดใหญ่ได้ยาต้านไวรัสตัวนี้มาทาน อาการจะดีขึ้น ซึ่งก็ดีจริงๆ เพราะพี่อ่ะให้ลูกเนี่ยไปโรงพยาบาลตั้งแต่วันแรกที่มีอาการ เพราะว่าในห้องกำลังมีการระบาด แล้วพี่ก็คิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่แน่นอน สายพันธุ์ A แน่นอน เพราะเพื่อนเป็นให้พาไปเลยไปโรงพยาบาลเลย แล้วก็ได้ยามากินค่ะ เป็นอยู่แค่นอนซมอยู่แค่วันเดียวนะคะ หลังจากนั้นก็ดีขึ้นเลยนะคะ พ่อแม่ตอนแรกลูกเป็นไม่เยอะเนาะ กินยาอยู่ที่บ้านนะคะ แต่พอนั่นพบว่าอาการมันไม่ดีขึ้น หายช้า ไอมากขึ้น อันนี้ต้องกลับไปโรงพยาบาลทีหลังก็มีนะคะ ทีนี้ถ้าลูกเป็นเราจะดูแลยังไงคะพี่การอ่าดูแลที่บ้านดูแลยังไงคะก็คือหนึ่งก็คือการรับประทานยาตามอาการค่ะ เช่นยาลดไข้ ยาพาราเซตามอลนะคะ ยาละลายเสมหะ ยาแก้ไอยาลดน้ำมูกนะคะ แล้วก็เช็ดตัวลดไข้ให้ลูกด้วยนะคะอ่าให้ลูกดื่มน้ำจิบน้ำนะคะ อาจจะเป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำผลไม้ก็ได้นะคะ งดดื่มน้ำเย็นนะคะ พยายามรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ได้มากที่สุดอ่ะเพราะบางทีเด็กเขาเบื่ออาหาร พอไม่กินมันก็ยิ่งโทรมนะคะ โจ๊กข้าวต้มนะคะ ไข่ผักผลไม้นะคะ ถ้ากรณีรับประทานได้น้อยเนี่ยอาจจะต้องได้รับอาหารเสริม เอ้ยวิตามินเสริม เกลือแร่ น้ำน้ำเกลืออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าคุณหมอจ่ายให้นะคะ นอน นอนให้มากค่ะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอในห้องที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ ไม่ค่อยแนะนำเปิดแอร์เพราะอากาศช่วงนี้ก็เย็นด้วยนะคะ ลูกพี่ก็นอนปิดแอร์อยู่พักเลยนะคะ อ่า วิธีป้องกันนะคะพี่กัน และอย่างนี้ถ้าลูกไปโรงเรียนจะป้องกันยังไง จริงๆแล้วเขาก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่นะคะ แต่อย่างที่พี่กันบอกว่ามันแพร่เชื้อก่อนจะมีอาการได้หนึ่งวัน ดังนั้นลูกก็ไม่มีทางรู้เลยว่าคนไหนป่วยนะคะ อ่า อาจจะยากตรงนี้นะคะ เราต้องมาปรับพฤติกรรมลูกสอนลูกนะคะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ล้างมือนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ด้วยน้ำสะอาดนะคะ หลังจากจากสัมผัสสิ่งต่างๆ ไม่ใช้ของร่วมกันกับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ หลอดดูดน้ำ ช้อนอาหาร ผ้าเช็ดมือ แม้กระทั่งการยืมสิ่งของยางลบสีอะไรต่างๆค่ะ ให้ระวังนะคะ ใช้ช้อนกลางทุกครั้งเมื่อรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะ โดยเฉพาะสัมผัสสิ่งของผู้อื่นนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ แน่นอนเราก็ต้องกินอาหารครบห้าหมู่นะคะ ดื่มน้ำสะอาด หลับให้เพียงพอ เมื่อไหร่นอนไม่พอ กินไม่พอ ดื่มน้ำไม่พอ ภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ อ่า ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ หลีกเลี่ยงบุรา เอ้ย บุหรี่และสุราจะรวมกันแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมพาลูกไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี เริ่มฉีดได้ตั้งแต่เด็กหกเดือนนะคะ สำหรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ โอเคนะค่ะ อย่าลืมกดแชร์ไลค์ให้พี่กันด้วยนะคะ วันนี้พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ